สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมบีนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดคุยถึงความรู้สึกหลังดู แล้วก็รีวิว The Golden Spoon ซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีของทางแพลตฟอร์ม Disney Plus นะครับ และก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในกันต่อเนี่ย ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ดู The Golden Spoon ผมแนะนำว่าให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อนเนาะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยเชิญรับชมกันต่อได้เลยครับ The Golden Spoon ได้นักแสดงนำอย่าง Yook Sung Jae นะครับมารับบทเป็นอีซึงชอน แล้วก็ยังได้ Jung Chaeyeon มารับบทเป็นนาจูฮีด้วยนะครับ เรื่องย่อนะครับจะเป็นเรื่องราวของอีซึงชอนนะครับชายหนุ่มที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาได้ซื้อช้อนทองมาจากคุณยายช้อนทองนะครับ โดยช้อนทองอันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถสลับพ่อแม่กับคนที่เกิดในวันเดียวกันกับเขาได้นะครับ อีซึงชอนเนี่ยจึงได้ใช้ช้อนทองในการสลับให้เขาเนี่ยกลายเป็นทายาทเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ โดยหวังว่าจะทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น และจะได้นำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือครอบครัวที่กำลังลำบากอยู่นั่นเองนะครับ The Golden Spoon เป็นซีรีส์ดราม่าแฟนตาซีนะครับที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนนะครับในชื่อเดียวกันเลย โดยมีเนื้อหาหลักนะครับเป็นประเด็นการสลับตัวตนระหว่างตัวเอกและเพื่อนของเขานะครับ และยังมีฉากหลังเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมเกาหลีด้วยนะครับที่คนรวยและคนจนเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย และแม้ว่าในซีรีส์เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าสิ่งที่พระเอกทำเนี่ยมันไม่ถูก แต่ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยผมก็เชียร์อยู่ตลอดนะว่าขอให้ตัวเอกเนี่ยเขาไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับในฐานะทายาทเศรษฐี เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถทำสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยได้อย่างดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจหรือว่าด้านครอบครัวนะครับเขาเนี่ยคอยช่วยเหลือครอบครัวเขาอยู่ตลอดนะครับถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาช่วยเนี่ยมันจะไม่ได้มากมายอะไรมากนะครับแต่มันก็พอที่จะทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้บ้างนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยต้องเชียร์ตัวเอกอยู่ตลอดว่าคุณไปให้ตลอดรอดฝั่งเถอะในฐานะทายาทเศรษฐีเนี่ยไปให้ได้ตลอดและถึงแม้ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์แฟนตาซีนะครับแต่ประเด็นที่ผมชอบจริงๆในเรื่องนี้นะครับกลับไม่ใช่ความแฟนตาซีแต่เป็นประเด็นปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้เห็นชีวิตของตัวเอกเลยว่าเขาเนี่ยมีชีวิตที่ลำบากมากๆต้องดิ้นรนเอาตัวรอดอยู่ตลอดต้องต่อสู้กับความจนและในซีรีส์เรื่องนี้แม่งก็ขยี้ปมตรงนี้หนักมากๆด้วยยกตัวอย่างเช่นตอนที่พ่อพระเอกเนี่ยไปทำงานที่ไซต์ก่อสร้างและได้รับอุบัติเหตุตกมาจากที่สูงไปกระแทกกับรถเจ้านายแต่แทนที่จะได้รับบาดเจ็บแค่อย่างเดียวกลับต้องมาเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอีก100ล้านวอนเพราะว่าตัวเองเนี่ยร่วงไปทับรถเจ้านายซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยผมก็ชอบมากๆไม่ใช่เพราะว่าผมต้องการที่จะซ้ำเติมตัวเอกหรือชีวิตของตัวเอกนะครับแต่เป็นเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยมันมีทั้งขึ้นทั้งลงใช่ไหมแต่บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราลงไปต่ำแล้วอ่ะแม่งก็ยังมีปัจจัยบางอย่างอีกที่ทำให้เราลงไปต่ำได้มากกว่าเดิมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงของคนจนทุกคนเสมอไปนะครับมันก็เกิดขึ้นแค่กับบางคนเท่านั้นแต่มันก็เป็นประเด็นที่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันก็มีนะบางคนที่เขาต้องเจอกับปัญหาแบบนี้อยู่เนี่ยมันก็เลยเป็นอีกเรื่องที่ผมชอบนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำคัญมากๆเลยที่ผมชอบมากๆอีกประเด็นหนึ่งเลยและแม่งมีในชีวิตจริงด้วยก็คือโลกนี้ไม่ยุติธรรมคือในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาจะมีการกล่าวประโยคนี้อยู่บ่อยครั้งมากๆนะครับและเขาก็ขยี้ประเด็นตรงนี้ออกมาได้แบบเลียวมากๆด้วยอย่างเช่นตอนจบซีรีส์นะครับที่ฮวังฮยอนโดเนี่ยที่เป็นตัวร้ายหลักของเรื่องเลยเนี่ยไม่ได้รับโทษตามกฎหมายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเสือกรวย คือในชีวิตจริงเนี่ยมันก็มีเรื่องราวแบบนี้อยู่จริงๆไง เราคนธรรมดาเนี่ยที่ไม่ได้มีอำนาจล้นฟ้าเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ นอกจากใช้ชีวิตต่อไป ถึงแม้ว่าผู้คนจะรู้สังคมจะโจมตีจะประณามแค่ไหนเนี่ยมันก็ทำได้แค่นั้นแหละครับ เราก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิม เราก็ได้ทำได้แค่ใช้ชีวิตต่อไปเหมือนเดิม และส่วนประเด็นที่ผมคาใจมากที่สุดนะครับของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็คือ เรื่องราวของคุณยายช้อนทองครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าคุณยายเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่นะครับ เพราะในตัวซีรีส์เนี่ยไม่ได้บอกที่มาที่ไปเลยนะครับ บอกแค่ว่ามนุษย์เนี่ยชอบบ่นว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรม คุณยายก็เลยมาหยิบยื่นโอกาสให้กับคนเหล่านั้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ายายช้อนทองเนี่ยจะออกแนวมารมากกว่านะครับ คือแบบเป็นเหมือนพวกปีศาจพวกมารอ่ะ เพราะว่าการพรากชีวิตของคนอื่นเนี่ย การสลับตัวตนเนี่ยมันก็คือการพรากชีวิตเนาะ พรากชีวิตของคนรวยให้ต้องไปจนให้ต้องไปลำบากเนี่ย ในมุมมองผมนะ ผมมองว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่เทพในอุดมคติของคนทั่วไปเนี่ยเขาจะทำกันแน่ๆ เพราะฉะนั้นสำหรับ The Golden Spoon นะครับ ผมจะให้ที่ 8.5 คะแนนนะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบในหลายๆ องค์ประกอบของซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้เนาะ ส่วนเรื่องที่ผมคาใจและไม่ชอบเนี่ยก็จะมีเรื่องปัญหาที่มาที่ไปของคุณยายช้อนทองเนี่ย ซึ่งในซีรีส์เนี่ยจะบอกแค่เหตุและผล แต่ไม่ได้บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขามาจากไหนเขาเป็นใคร แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตอนจบของเรื่องเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ว่าจบแย่นะ แต่มันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว้าวหรือว่าไปสุดอะไรได้ขนาดนั้นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสองเหตุผลหลักๆเนี้ยเนี่ยก็เลยเป็นจุดที่ผมเนี่ยนำมาใช้ในการตัดคะแนนออกไปนะครับ และนี่ก็คือความรู้สึกทั้งหมดของผมนะครับที่มีต่อ The Golden Spoon นะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ยังไงเนี่ยชอบไม่ชอบอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเวลาของผมหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ